อันนี้เป็นการเดินขากลับเข้าสถานีบางกะปินะครับ เราจะถ่ายย้อนกลับไปนะครับสถานี MRT สีเหลืองบางกะปิ แมคโคร ดูวิว ความสวยงามในยาม หัวค่ำนะครับ แล้วพอเลยสกายวอล์กนี้ไปก็จะเป็นตะวันนาแล้วก็ เลยออกไปอีกก็จะเป็น เดอะมอลล์บางกะปิครับ เข้าสถานีมาแล้วครับก็กดใหม่ครับ ได้สำโรงแล้วครับ1ใบ ครับผมก็มุ่งหน้า สำโรงครับตอนนี้ก็เหลืออีก5 นาที 1 ทุ่ม วันนี้เท่ากับไปไหนมาบ้างคือไป ลาดพร้าวสถานีลาดพร้าวสำโรงลาดพร้าว กลับมาแวะมหาไทย ฟู้ดแลนด์ ครับลงไปเดินหน่อยนึงแต่ก็ไม่ได้ดูรายละเอียดอะไร แล้วก็จากฟู้ดแลนด์ย้อนกลับไปลาดพร้าว83ไปอิตาเลียนเวิลด์แล้วก็มาแวะบางกะปิ ครับมาแวะบางกะปิ ก็ดีมา แวะดูความคืบหน้า อันนี้คนก็กำลังลงพอดี ครับเดี๋ยวเราก็จะไปเลย มีรถเข้าบางกะปิมาพอดีครับเราจะ เดินขึ้นไปเลย
ไป แยกลำสาลี Next station แยกลำสาลี
จะถ่ายยังไงให้ชัด ตอนนี้กำลังจะผ่านเดอะมอลล์
Inside the train, away from door area. Do not move against fences,
อันนี้คือแยกลำสาลีนะครับ
porch
ที่เห็นไฟ
handrails,
สว่างๆนะ
fences firmly while standing.
อันนี้คือวิวที่มองมาจากสถานีศรีกรีฑานะครับ รถก็เพิ่งออกจากสถานี แล้วก็จะ ลงเนิน
Do not run or play on the platform.
ก็เป็นภาพที่สวยงามครับสำหรับสถานีนี้นะครับศรีกรีฑาตอนนี้ก็เป็นเวลาพลบค่ำนะครับ ในระหว่างที่ความมืดค่อยๆคลี่คลายเข้ามาแสงก็ เปล่งขึ้นมานะครับมันเป็นภาพที่สวยงาม เคยมาแต่ข้างบนไม่เคยออกสถานีเดี๋ยววันนี้จะออกจากสถานีศรีกรีฑา ลงไปข้างล่างนะครับ มีโอกาสได้แวะเที่ยวข้างล่างเลย เพราะว่าหิวน้ำ ก็ถือโอกาส ชมวิว ยามพลบค่ำไปด้วยนะ เดี๋ยวคงต้องเดินไปปั๊มบางจากครับว่าจะหาน้ำดื่ม นี่ลง มาจากสถานีศรีกรีฑาแล้วนะครับ โอ้เจอพี่เบิ้มวิ่งเสียงดังวีดมาเลย รถบรรทุกนะหมายถึงรถบรรทุก ก็เดี๋ยวจะเดินไปปั๊มบางจาก ซึ่งมองเข้าไปในปั๊มจะ ร้านก็จะปิดนะครับ ไม่มีของขายนะ ถ้ามาแวะ อ๋อไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อ ทุ่มหนึ่งนี่เขาปิดแล้ว ตรงนี้นะครับ ก็อาจเป็นไปได้เขาก็ขึ้นอยู่กับลูกค้ามีหรือเปล่า ก็ เป็นการเดิน เป็นโอกาสในการเดินได้รู้จักสถานที่ใหม่ ที่สถานีข้างล่างศรีกรีฑานะครับ เพื่อเดินหาซื้อน้ำเพราะว่าในปั๊มน้ำมันเขาปิดแล้ว ก็ไม่น่าจะไกลเท่าไหร่เดี๋ยวลองดู ดูเหมือนแต่ไม่แน่ใจว่าใช่เปล่าแต่คิดว่าน่าจะใช่ แต่ต้องเลยมิตซูมานะครับ ก็คือมาได้ ร้านนี้นะครับ ได้น้ำมาขวดหนึ่ง คริสตัล เดี๋ยวเดินทางต่อ เข้าไปในโค้งมืดๆนั้นแล้วก็ไปที่สถานีรถไฟต่อ เดินทางกลับ กินไป เกินครึ่งขวด กระหายมาก เขาบอกว่าขอบใจเด็กปั๊มคนนั้นนะครับเขาบอก พิกัดมาว่าประมาณ100 เมตรก็โอเค100 เมตรจริงๆโดยประมาณก็คือเดินแป๊บเดียวก็ถึง ก็คือจากตรงนี้ไปเมื่อกี้เนี่ย อ๋อมีลิฟต์แต่เราเดินขึ้นแล้วกัน ออกกำลังกาย สถานีอยู่สูงจำนวนขั้นบันได ก็มากเช่นกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับสถานีศรีกรีฑา ครับแล้วก็กลับมาเข้าสถานี เดี๋ยวกดบัตรกลับ อ๋อ สำโรงครับสำโรง ขอบคุณครับ ครับกลับขึ้นมาบนชานชาลา
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ของสถานีศรีกรีฑาแล้วครับ
กรุณาเข้าแถวรอและวางสัมภาระน้ำสิ้นเหลือง
มืดมิดสนิทแล้วครับช่วงนี้
น้อมเปิดโอกาสให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อนขอบคุณค่ะ
ใช้เวลาไปประมาณ
Attention, please queue up behind the yellow line as indicated.
25 นาที รถจะมาถึงสถานีก็อีก3 นาทีนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเขาก็ เข้ามาแล้วกำลังออกเดินทางไปลาดพร้าว ครับวันนี้ รถถึงเที่ยงคืนนะครับรถถึงเที่ยงคืน แล้วผมก็ยังใช้ การบริการในช่วงเวลาที่เรียกว่าเวลาเร่งด่วนอยู่ก็คือ 5 โมงเย็นถึง 2 ทุ่มเพราะฉะนั้นความถี่ของการปล่อยรถตอนนี้ก็คืออยู่ที่5 นาทีนะครับ อันนี้คือสถานีศรีกรีฑา แล้วให้เพื่อนๆดูที่จอนี้นะครับลองซูมขึ้นมา นิดหนึ่ง จะเห็นว่าขบวนที่จะมาถึงเนี่ย
ผู้โดยสารโปรดทราบเมื่อได้ยินเสียงสัญญาณปิดประตูกรุณาหยุดเพื่อรอรถขบวนถัดไป
1 นาที จะมาถึง แล้วขบวนต่อจาก ขบวนนี้
และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถขอบคุณค่ะ
ก็จะเป็นขบวนที่2นะครับ เหลือ6 นาที แล้วขบวนที่3เหลืออีก
Attention,
11นาที เพราะฉะนั้น
when you hear the door closing sound,
เมื่อเวลาเรามาไม่ทันขบวน แรกเนี่ย
please stand back and wait for the next train.
เราจะเห็น ขบวนต่อไปเลย หรือ เรายืนรอรถอยู่เนี่ย
Do not allow to overlay on the platform.
แล้วถ้าเกิด มีการนัดหมายกับเพื่อนเนี่ยเราก็จะสามารถจัดการกับเวลาได้นะครับเพราะว่าเขาบอก3ขบวน
Thank you.
ตอนนี้รถมาแล้วนะครับ แล้วก็จะปิด คลิปนี้ไปนะครับสำหรับ การแวะศรีกรีฑาเพราะว่า
คนที่ผูกคอตายพ่อก็ฆ่าตัวตายพ่อ
มาซื้อน้ำ
สถานีต่อไป
ตอนนี้มาถึงสวนหลวงร.9 ก็ทุ่ม38โดยประมาณ
ศรีอุดม
เดี๋ยว
สถานีต่อไป
ปิดคลิปไปด้วยวิว
สีเขียว Next station
หลังรถนี่นะครับออกจาก
สีเขียว
ศรีอุดม แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ นะครับถึงสถานีปลายทาง
สำโรง
สำโรง
ประตูรถจะเปิดด้านขวา Doors will open on the right hand side of the train.
ผู้โดยสารก็โล่งนะครับไม่เยอะเท่าไหร่
All passengers please exit the train. Thank you.
ข้างหลังผมนี่แบบโล่งเลยครับ ท้ายขบวนนี่โล่ง เดี๋ยวผมจะลงประตูนี้คนเดียว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้สิ้นสุดการให้บริการ
มาถึงสำโรง
สำหรับผู้โดยสารที่ใช้รถไฟทางไปยังสถานีปลายทางลาดพร้าว
ตอนนี้ จากที่ผมออกจากตรงนี้ไปนะครับ โดยประมาณก็คือ 4 โมงเย็น 4:28 นะครับ ในการบันทึกตอนแรกคือ 4:21 แล้วก็รวมเวลาทั้งหมด 28 ตอนนี้กลับมาถึงที่นี่ ทุ่ม57 นาทีนะครับทุ่ม57 นาทีก็คือยังไม่2 ทุ่ม โดยที่ไป ลาดพร้าวแล้วกลับมา และนี่คือ สถานีสำโรง
และขออภัยในความไม่สะดวกในการขอตรวจสัมภาระขอบคุณค่ะ
ครับและที่นี่คือสำโรงนะครับ
Again,
ก็จะกลับว่า ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับไป
please report any suspicious behavior
ลาดพร้าว
or unattended packages to a member of staff.
แล้วก็ย่านลาดพร้าว กลับมาถึงสำโรง
We apologize for any inconvenience during the
ตอนนี้ก็คือเกือบ 2 ทุ่มไปก็คือไป ประมาณ 4 โมงเย็น 4:21 นะครับ
check-in. Thank you.
อันนี้ก็คือเป็นการทดลองใช้ MRT สีเหลือง ที่เขาขยายเวลามาตั้งแต่เมื่อวานแต่ผมมาใช้วันแรก แล้วก็วันนี้ความถี่ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าช่วงที่เขา ปรับความถี่ทุกๆ5 นาทีเนี่ยคือเร็วมาก ทำให้เราไม่รู้สึกว่าต้องรอนานนะครับ
Behind the train, please stand behind the yellow line.
ผมจะบอกว่าถ้าเกิดไม่มี MRT สีเหลืองเนี่ย การทำธุระ แบบนี้นี่เป็นไปไม่ได้เลยที่จะใช้เวลาแค่ 4-5 ชั่วโมง นี่ก็คือ ทางออกไปเข้า BTS ครับตอนนี้อยู่นี่นะครับ เดี๋ยวจะกลับไปที่นี่ กลับไปที่แพร่กษา ทางเข้าสถานี สำโรง เดี๋ยวเราตรงไปหาเจ้าหน้าที่แล้วก็ ขอบัตรโดยสารกับเขานะครับว่าจะไปแพร่กษา สวัสดีครับไปแพร่กษาครับ ขอบคุณครับ โทษ กลับเข้ามาก็ขึ้นไปชานชาลา ครับ จากเหลืองก็มาต่อเขียว เดี๋ยวนี้เหลืองต่อเขียวก็ สะดวกครับ ก็เหลือเวลาอีก1 อาทิตย์ ที่ยังฟรีอยู่2 ต่อ แต่เดี๋ยวพอ หลังจากวันที่3ไปแล้วก็ต้องรอดูกันครับ อันนี้คือเพื่อนร่วมทาง รถเคหะมาแล้วครับเราจะไปแพร่กษาไหมนะเราต้อง มายืนที่ชานชาลาที่1แล้วก็ ต้องเลือกรถที่มุ่งหน้าเคหะ ครับแล้วตอนนี้ก็ เดินทางจากสำโรงมาถึงแพร่กษาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือวิวที่มองลงไปจากสถานีแพร่กษานะครับ ก็จะมีห้างสรรพสินค้า มีคอนโดมิเนียม ครับ แล้วก็มีตลาดกลางคืนนะครับ
Attention please. Passengers are reminded.
ให้ดูวิวตรงนี้อีกทีจะสวยกว่านะครับ ตลาดกลางคืนก็คือ Black Market นะครับ คอนโดมิเนียมแล้วก็ ห้างสรรพสินค้าที่เห็นเนี่ยครับ ครับเราไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ